สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนาวจัดทะเลหมอกลงบนเขาใหญ่ อุณหภูมิมีดิ่ง สิบ องศา ฝูงลิงป่าแห่รับไออุ่นริมถนนนะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าห้าเก้า ผู้สื่อข่าวรายงาน ว่าจากสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนกระทันหัน ส่งผลให้ตลอดทั้งวันบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มรดกโลกในพื้นที่รอยต่อ สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดปราจีน จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดสระบุรี หนาวเย็นตลอด พร้อมกับมีทะเลหมอกลอยติดระดับพื้น โดยเฉพาะจุด เหนือแหล่งน้ำ อาทิอ่างเก็บน้ำสายสอน ลานต้นมะม่วง และลำตะคอง นักท่องเที่ยวต่างพากันถ่ายรูป ทั้งเดี่ยวและหมู่คณะนะครับ ขณะเดียวกันปากทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่นะครับ ฝูงลิงพา ครอบครัวนะครับ ฝูงลิงป่าพาครอบครัวออกมารับไออุ่นจากบนถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเจ็ด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรี โดยเฉพาะลิงแม่ลูกอ่อนพบมีจำนวนมาก ที่อุ้มลูกออกมาคลายหนาว แต่รถที่ผ่านยังคงวิ่งผ่านไปมาได้ไม่กีดขวาง นายคันชิตศรีนพวรรณนะครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กล่าวว่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีฝนตกลงมาในช่วงกลางดึก และจากนั้นสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมาหนาวเย็นอีกครั้ง โดยระดับอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสอย่างกระทันหัน จากที่ปกติอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนยอดนักท่องเที่ยวนะครับยังปกติไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก มียอดรวม ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ขณะที่รายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ผ่านมาสรุปได้รวมจำนวนกว่า แปดสิบสี่ ล้านบาท
ต่ำบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในขณะนี้ ฝูงลิงได้ออกมาอาศัยอุณหภูมิบนถนนข้างทางครับ สภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนกระทันหันส่งผลให้ตลอดทั้งวันนี้บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในพื้นที่รอยต่อสี่จังหวัดจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสระบุรีหนาวเย็นตลอดพร้อมกับมีทะเลหมอกลอยติดระดับพื้นโดยเฉพาะจุดเหนือแหล่งน้ำอาทิอ่างเก็บน้ำสายสอนลานต้นมะม่วงและลำตะคองโดยนักท่องเที่ยวต่างพากันถ่ายรูปทั้งเดี่ยวและหมู่คณะ และพบว่าปากทางขึ้นอุทยานฝูงลิงป่าได้พาครอบครัวออกมารับไออุ่นจากบนถนนสาย สามศูนย์เจ็ด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรีโดยเฉพาะลิงแม่ลูกอ่อนพบจำนวนมากที่อุ้มลูกออกมาคลายหนาว ทั้งนี้พบว่ารถที่ผ่านยังคงวิ่งไปมาได้ไม่กีดขวาง นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าบรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้มีฝนตกลงมาช่วงกลางดึกและจากนั้นสภาพอากาศได้เปลี่ยนแปลงมาหนาวเย็นอีกครั้ง โดยระดับอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสอย่างกระทันหันที่ปกติอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และจากที่อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้พบยอดนักท่องเที่ยวยังคงปกติไม่เปลี่ยนแปลงมากนักโดยมีนักท่องเที่ยวรวม ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน